สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม วันนี้ New Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เข้ามาติดกล่องข้าง เป็นกล่องข้างของ SHAD SH สองสาม นะครับ นี่ ขนาดความจุข้างละ ยี่สิบสาม ลิตร ตัวนี้เปิดจากด้านบนนะครับ ต้องใช้กุญแจในการเปิดทุกครั้ง ระบบล็อกพวกนี้ก็แค่ปลดล็อกแล้วก็สไลด์ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้ายึดกับ rack ท้ายเป็น rack ตะแกรงนะครับ ใช้ชุด rack Universal ยึดเอานะครับ นี่ แต่ในการบรรทุก เคาะกล่องข้างมันมันทุกได้เยอะอยู่แล้ว แต่ต้องเช็ค rack ท้ายด้วยนะครับ เผื่อมันอาจจะหักได้อาจจะร้าวได้ นี่ ติดตั้งก็ ห่างตัวรถนิดนึง นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น reflect สะท้อนแสงให้นะครับ นี่ แข็งแรงแน่นอน นี่ครับ เขย่าแล้วก็ แน่น จุดในการยึดก็ตำแหน่งจะไม่ระยงระยางนะครับ ส่วนชุด rack ตรงรุ่น สินค้าก็มีให้ สำหรับลูกค้า มือจับตัว สามร้อย นะครับ ทางร้านเราก็มีชุด rack ตรงรุ่นกับกล่อง SHAD ให้เลย ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ นี่สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ ขอบคุณครับผม